Your words crawl under my skin. I'm infected. I can feel every bite.
อะไรสัตว์
โอเค
เฮียกว่าจะมาได้
ถามมันก่อนว่าจะเอาแบบไหน
โอ้บุ้งบุ้งบุ้ง มีบุ้งมีบุ้ง
มันจะยุบตัวหรือเปล่าพี่ไม่ถามมันเหรอ
เอ้ยยุบอยู่แล้วเมื่อวานบอกเองว่ายุบตัว
เฮ้ยถามมันก่อนดิแม่งอ้าง
เฮ้ยอ้างไม่ได้หรอก
เนี่ยถามเลยพิมพ์ไปเลยทั้งห้องอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องถามแล้วระดับนี้ เหี้ยเท่าใจหมามันก็ลืมคำพูดตัวเองอะเท่าใจหมานะ เอ้ยโอ้ยโอ้เอ้ยอย่าทำอย่างงี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม นั่นน่ะสิ เอ้ยโอ้เอลเอ้ย โอ้ยอย่าเบยอย่าเบย เฮ้ยไม่หายไม่หายไม่หายเอ้ยไม่หาย
เดี๋ยวพี่ได้
แบนโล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  อุ้ย
สู้เขาแล้ว
อุ้ย
ผมว่าเราเงียบกันดีกว่า
ไอ้เรา
คุณลืมไป
ทีมอยู่แล้ว
ไม่ใช่โอ้ย
กด K เอากด K เอา
เอ้ยกด K แล้วกด K แล้ว
กด K อย่างเดียวพอ L กวนสมาธิเขา
เฮ้ยหลบหลักสี่พวกกูหน่อยดิวะไอ้เหี้ย ยืนบอยแบนด์เลยสัส
เฮ้ยร้องเพลงประจำแค้นเนี่ยดิ
เพราะ พอเฮ้ยเดี๋ยวมันเอาเขาได้ไปด่ายังไม่ได้
เอาชื่อกูไปทำตัวอย่างนี้ได้ไงวะนิสัยไม่ดีเลยพวกนี้ แม่คนกูลาวก็ทำมาดีๆทั้งชื่อกูแคนกูลาวเหี้ยทำเสียงต่างหากโอ้ย จะด่ายังไงดีเนี่ย จะด่ายังไงดีเนี่ย นิสัยไม่ดีเลยชื่อกูไปทำอย่างนี้ คิดได้ไงเนี่ย เพราะเธอนั้นคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน เฮ้ย-4แล้วเว้ย-5แล้วเว้ย มึงทำกับคนที่กลับมาเล่นใจร้ายเหลือเกิน
อย่าทำ SL แรงอย่างนี้ดิเหี้ย
เอาเจ็บ
แค่ปาดบทแล้วสัตว์
และออมมือให้เขาเยอะเลยนะ
ไม่ใช่
เพราะเธอนั้นคือวิญญาณ
เอา
แอลห้าวตลอด
เหี้ยยังไม่ทันได้วอร์มคุยเลย
เออจัดอย่างเดียวเลยไม่เคยวงเคยวอร์มมาเลยเลย ตบขาฉีกเลยแล้ว
คนนี้เขาโหดอยู่แล้วต้องกลัว
อันนี้ก็สายโหดสายโหด
โหดอยู่แล้ว
สายโหดเลย-7แล้วนะ <laughs> เฮ้ยแค่ว่าแคนนั้นแค่คงเยอะมานี่สิ
เออ
คงหนุ่มเฮียอะไรเปลืองตังค์ เดี๋ยวก็ให้โอรสมันคงแข่งเลย
เออ เดี๋ยวใจเย็นรอแป๊บนึง
<laughs> หัวแฉะเงียน <laughs> ก็ว่าอย่างนั้น หัวแฉะเขาต้องการคนค้างให้ฟังอะไรอย่างงี้
หัวแช่หรือหีแช่วะ
นะ หัวโนกหัวโนก
เอาหัวนอก
ใครได้เรียนมาเพศศึกษาคิตอริสคิตอริส
อะไร
รู้จักว่าคิตอริสคิตอริส
จะให้ดูแล้วจะให้ดูแล้ว แอลจะให้ดูแล้ว
ดู
ดูเหี้ยเลย
อะไร
ดูลบหกกันลบหกดูกันดูกัน
อยู่ไหน
น่าหาย ตามส่องนู่นดิโอ
หายไหนวะ
ไม่แทงกันตรงไหน้วะ
ตายตายตาย
เอาอยู่ไหนวะไปเราไปตามดูดีกว่า
เป็นตากล้องที่ดีต้องตามทุกที่ทุกแห่ง ไปแล้ววิ่ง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 
ไปดูกลางน้ำด้วยถอยหลบได้หลบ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  เออ
เอ๊ะ
อ้อมข้างอ้อมข้างอ้อมข้าง
เฮ้ยอย่าไปขวางที่ทางเขาสิ
เรามาดิ้นเรามาดิ้นกันเถอะ
เออ
เรามาดิ้นกันเถอะ
I want nobody nobody บ้องชู
เฮ้ยมันอยู่ตรงตีเขาหรือเปล่านะ
บองจู บองคุยอะไรเนี่ย
โหดเกิน
คุยอะไรครับ คุยอะไรอ่ะ
เพราะเธอนั้นคือวิญญาณ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็ น
เรามาดิ้นเรามาดิ้นกันเถอะ
เฮ้ย
ไอ้สัส แม่งโคตรเจ๊ไอ้เหี้ยบอจี้บอจี้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอย่าทำแทงพลาดแทงค่อนข้าง
เอ้ยเยส
เฮ้ยที่หลัง
มาแล้วเว้ย
อย่าเอาชื่อผมมาทำแบบนี้ดินิสัยไม่ดีเลยรู้ว่า
เอ ส ใส่ไม่ดี
โอ้โห
ชื่อผมเนี่ยออกจะดีกูลาวมาตั้งชื่อแคนกูลาวแล้วทำตัวลาวๆอย่างนี้มันไม่ใช่เว้ย ชื่อแคนกูลาวทำตัวดีๆดี
มันไม่ใช่มันบอดจีนะ
มึงก็แค่เกมมันจะบ่นเฮียนักหนามัน
บอดจีเนี่ย
ได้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 
ทำให้มึงสมัครงานไม่ได้ไง
บอดจีเขาป่ากูมันเสือก
บ้าอีกแล้วไอ้
เพราะว่าเธอ
เหี้ยอะไรนักหนา
เฮีย
นั้นคือวิญญาณ
อะไรเหี้ยปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้สัส
เจ้ากอบนะไอ้เฮียทำตัวเป็นปัญหาอีกแล้วไอ้สัตว์
กูไอ้ป่ากูจะพูดอะไรก็ได้จะเสือกกูนักหนาก็ไม่รู้เหี้ยปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไม่หรอกไอ้สัตว์
ปล่อยมันไปเฮียมัน
เพราะว่าเธอนั้นคือวิญญาณ
ก็บอกว่าแค่นายอะมันเรา
ไอ้มึงว่าอยาก
พี่โอครับพี่โอสุจุได้ปะครับ
กาวเกินไปอะแค่นั้นแหละเหี้ย
เครียดคุยนักหนาบ้าเปล่า
เออแม่ค่ายเกมทำตัวปัญหา
ต้องการแหนมเหรอครับครับอะไรครับแหนม
แก้เกมไม่ได้แก้เกมไม่ได้แก้เกมไม่ได้
ไอ้เฮีย
แค่เกมแล้วเนี่ยเหี้ยกูละงง
แก้เกมไม่ได้
แหนมไหมครับแหนมเอาแหนมไหมครับ
เนื้อปก
แก้เกม
ปอกปกแฝงไอ้เหี้ยอยากจะกินแหนมก็ปอก
แก้เกมแก้เกม
แค่เกมแค่เกมแค่เกม
มันแค่เกมแค่
นี่ขนาด
มัน
เกม
แค่เกม
แค่เกมมัน
แค่เกม
ไว้เนี่ย
แค่เกมแค่เกม
เออ
มันแค่เกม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 
เฮ้ยไก่ย่างไปกินในน้ำกันเลยอะไก่สดๆอะเข้าใจป่ะ
มันแค่เกมมันแค่เกมมันแค่เกม
เหี้ย
เฮ้ยมันแค่เกมนะเฮ้ย
ก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนเฮ้ย
อย่าไอ้ก๊อฟมาอย่าไอ้ก๊อฟแม่งพูดทีแม่งแค่เกมแค่เกมโคตรดังเลย
ไอ้เหี้ยพี่ทองเก็บไม่ได้สัส
ไอ้ก๊อฟมาทีแค่เกมแค่เกมมันเสียงไมค์ลั่นเลยนะ รู้จักอิทธิฤทธิ์
ปากสั่นด้วย
แล้วเมาส์มันจะเร็วไปไหนวะ
ไมค์ก๊อฟน้อยไปแล้วเนี่ย
บาบาดาบาบา
ใครมันไปปรับวะ
บาเย่เย่
โอ๊ตมามานี่เร็ว มานี่เร็ว โอ๊ตมาเร็ว
เอ้ ยจะแก้พักเนี่ย
โอ๊ตมา
เอาแล้วนี่พวกคุณจะเล่นกันทำไมอะครับ
โอ๊ตมา เดี๋ยวก็พาไปโดนคนอื่นเขานะสองคนนี้นะ
เออมึงอย่าตีกันดิว่าไอ้เหี้ย
ทำแค่แค่นึง ตูด
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพาไปกินข้าวผัด
โอ๊ตมามานี่โอ๊ตมามานี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออจิ้มขี้ไป
เออ
เอ้าเป็นตากล้องที่ดีต้องตามไปทุกที่ทุกแห่งดิเออ
เออจะกล้องเลย
สบายสบาย
อยากดังเหรออยากดัง
เหมือนเชียร์บอลไทยเลยเฮ้ เฮ้วิ่ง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 
เหี้ยกูไม่ได้เข้ากล้องไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเข้าหรอกกล้องอ่ะเลยเถอะ
ขอนิดนึงใช่ไหม
โอ้ไอ้เหี้ยจอบแม่งจบกูเล่นข่าวเลย
โอ้ตาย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 โอ้ยตกตก
ขอนิดนึงขอนิดนึง
ย้ายฝั่งย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
ไอ้เนี่ยโหดจริงเลย
แต่ดำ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 ไอ้เหี้ยเขาบ้านข้างกูเปิดหมอลำไปอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหนี่พี่แอลกลับมาเล่นวันแรกเนี่ยทำไมโหดจังเลยโอ้โห
เออเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เออไม่เอาไม่โก้ไม่เอาไม่เอา
เสียชื่อไอดอลของผมจริงเลย
ผมนี่ FC เลยอ่ะ
ผมนี่ FC เลย
ผมนี่ FC เลยครับ
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
เออผมนี่ FC เลยอ่ะ
ตามมานี่
สุด
stream ที่อยู่ฝั่งนี้มานี่มานี่ เออ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูไม่อยู่ตรงสลัมตรงนั้นทำไมวะ
สลัมโอ้โหไอ้สัตว์พูดเสียเลย
สลัม
ไอ้คุย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปว่า
เออก็อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นไม่เอา
ไอ้เหี้ย
เขามันแค่เกมมัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้คนตัวอ้วนมันชอบพูดมาก
แค่เกมมันแค่เกม
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมไม่ใช่
มันจุกเหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงจำชื่อมึงจำปาก
เกม
โอ้
ไว้
มัน
ชอบพูด
มึงดูปากไว้ตั้มมันแค่เกมเพื่อน
แค่เกมมันแค่เกมมันแค่เก
เหี้ยปากเหม็นเลยเหี้ยบ่นคุย
ม
ไอ้เหี้ย
มันแค่เกมไอ้เหี้ยกูพูดในเกมมันปากเก็บปากกูโต้เลย
คุยไม่เหมือนมึงเลยยี่แดกโกไปตัดฟันคุยเด็กเหี้ยโอ้คุยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว
แปรงฟันทุกวันก็ใจว่า
เออได้มาแล้วเว้ย
ไงคิวเท่าไหร่ถ่ายมาด่าว่ากูโง่ไอ้เหี้ยคุยกระจอกไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
ตั้มตั้มอย่า ตั้มอย่าตั้มอย่า
ไอ้เหี้ย
มันแค่เกมมันแค่เกมมันแค่เกม
ไม่ใช่เกมแค่เกมนะแค่เกมไม่ใช่เกม
เขาบอกแค่เกม
มันแค่เกมมันแค่เกม
จอนี่บอกอะไรวะ
เออ
ไม่ใช่เกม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 
ไม่ ไอ้ควาย
มันแค่เกมมันแค่เกม
โดนจอยโดนเพื่อนตบหัวอยู่เลยเฮ้ยขนมให้หน่อย
ไอ้เหี้ย
ได้
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันแค่เกม
เดี๋ยว
เด็กรับใช้ไอ้เหี้ยถือ
มันแค่เกมแค่เกม
ทำไมเอลที่เปิดโปรเหรอ
ถุงขยะ
มีในเกม
อย่าไปว่าเขามันแค่เกมมันแค่เกม
โอ้ยเหี้ยจอ
แต่ไม่ได้เหี้ย
มันแค่เกม
แบกถุงขยะไปเก็บอยู่แล้วยังไม่พูด
ได้ทำเวรเดียวอาจารย์ตีเหี้ย
กางเกงใน
มาเลย
อะไร
มันหนีบหมอยอยู่
เลย
ปากดีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยงานเกมนี่ไม่เคยไปเคยไม่กล้าไปเหี้ยหลบสัตว์อาพีคุมหน้าเข้าไป
เดี๋ยวดู skill ปากดู
ไอ้เหี้ย
skill ปากดู skill ปากนี่ครับ
มันแค่เกมมันแค่เกมมันแค่เกม
อะไรอ้วนไอ้เหี้ย
เขาบอกเลยนะ
มีแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ
งานเกมไปทำไมวะ
ไอ้อ้วน
แค่นั้นแหละ
โอ้ย
มีแค่นั้นแหละ
แค่เกมแค่เกมแค่เกม โอ๊ตมาอย่าไปว่าเขา
นิ่ม
ชื่อแคนเขากับชื่อผมอะเหมือนกัน
นิ่มแบบเนี้ย
อย่าไปว่าเขา
ฮะ นิ่มแบบเนี้ย คนหรือขี้กันวะ นี่กูชอบเสียงนักคอมมากเลย
อย่าไปว่าเขาเยอะอย่าไปว่าชื่อแคนเขาเยอะโอ๊ตมา ว่าเขาวันว่าผมอะ
แทงให้ยับ
คลิปทางเสียงนักคอมได้ไหมวะ
แต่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเกมเศรษฐีแป๊บนึงนะฮะ คุณเริ่มชินตา เอ้ยเดี๋ยวไปสร้างแลนด์มาร์กก่อนนะ
สร้างเรือนมา อย่าเอาเมืองฉันไป
อะไรนะ
อย่าทำฉัน
ผมว่านั่งเล่นเล่นเดี๋ยวพวกดีดลูกแก้วดีดหนังยางเล่นดีกว่าเนี่ย
อยากอยู่กับเธอนานๆได้ไหม
แอปหาไส้เดือนกับโอฮะไส้เดือนอย่างนี้
อย่าเอาเมืองฉันไป ฉันยอมแพ้เธอเลยโหดไทม์ไลน์
คุณไส้เดือนอยู่เฮ้ย
และก็โกรธมากมาย และก็โกรธมากมายเพราะเลเวลเธอต่ำเอา
เออเออ
น่าเบื่อจริงๆดูอย่างนี้มันเออช้าๆเรื่อยๆชิวๆสบายสบาย
ชิวๆอ่ะ นิ่มๆ
ไอ้ทำอะไรกันเยอะจัง
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อย่าตีกันอย่าตีกัน
เลยทะเลาะกัน
เออ
เอา
เดี๋ยวก็แจ้งข้อหาทะเลาะเบาะแว้งเอ้ยไม่เกี่ยวนะ
ทะเลาะเบาะแว้ง ก็หากระทำทำเราวัตถุโบราณ
ไปอ่ะไปอ่ะ
เออ
ทำอะไรถูกกัน
ไม่ว่าใครวะเนี่ย
เออว่า
อะไร
เฮ้ยเราอยู่แค่เดียวกันนะเว้ย ที่อากาศกันเองอย่างงี้
อุ้น โอเค
มันไม่ดี
พี่แอฟ บอกลูกพี่แอฟนะผมชอบ
ว่าจะได้ ดูถีบหน้าหงาเลยไอ้สัส
เอา
อ้าวโหลดเฉยนี่ไงชอบลูกกู
เฮ้ยคนละคน เออ
เอาเลย อ๋อนอนอยู่เนี่ยโอ้โหกูก็ทื่อจมดินเลยที่เนี่ย
ลูกพี่นี่สเปคผมเลยนะ
เออมึงเคยอยู่ดีแล้วแหมมันทะลุออกมา
ก็ดีเลยดีเลยอย่างเงี้ย ได้แล้ว
เราอยากบอกอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยเราเฮียคนอ้วนเขาไม่เรียกว่ากอดอบอุ่น
นั่น
ใครมาว่าเราแสดงว่าอิจฉาความ
นะ
แหมนะ
หน้าหนาวหนาวเงี้ยกอดอุ่น
เออ ไอ้พวกไม่มีไขมันใน 18
เออพวกมีแต่พุงกับก้างเหมือนโอรสมาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
นอนนี่ฮะ ฮะ
แต่ก็สึกเป็นกูด้วยนะเฮียจะมีในกลางเนี่ย
ใครมีตะกร้าอ่ะมาแบ่งจากไว้แล้วนะเว้ย
เออมาเนี่ยก้างเต็มเลย
ไปมีเยอะ
เฮ้ยวายเก็บไว้เถอะ เพื่อนไม่ต้องการเลย
เอ้ยต้องให้ตั้มต้องให้ตั้มหมูตั้มนี่แบบ
แค่นี้เพื่อนก็อบอุ่นพอแล้ว
ซิกพงซิกแพคนี่โผล่เลยนะเคยเห็นเปล่า
มา
เฮ้ยซิกแพคนะเห็นตั้มอย่างงี้ซิกแพคนะ
ซิกแพคหรือวันแพ็ค อ๋อ หรือว่าวัน
มันก็ซิกแพคกันแหละแต่ว่ามันมารวมกันเนี่ยเลยเป็น one pack
เออรวมกันก้อนเดียวหรือวันแพ็ค
นี่ของผมนี่ รวมกันแล้ว มันแต่หกมันเยอะไปหกมันเยอะไปเอาแค่หนึ่งแพ็คพอแล้ว
เฮ้ยแต่
ว่า
แอมกูนี้ six seven pack ว่ะ
อะไรนะมึงเข้าไปเซเว่น ซื้อมาสัก 2 แพ็ค3
เออเซ
แพ็ค
เออ
เอ้ยแยกออกมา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 ก่อน GMT แยกออกมา
เอ้าแพงอะไรนะวะน่ะ
GMT แยกมาแยกมาเดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
ตะลุมตะลุม เดี๋ยวมันตะลุมเดี๋ยวมันตะลุมเดี๋ยว
โดนแทง
อยู่นี่แหละมาแยกทำไม
มันตะลุม มันเตรียมแล้วเห็นป่ะมันเตรียมแล้วงงมีดถือรออะไรป่ะ
เออจะมีถือว่าแทงเราไงว่าตะกอนจะได้ไม่ได้
เตรียมแล้วมันเตรียมแล้วเอาละละ
มาเลยเฮียพร้อมเลย
ไอ้สัตว์ทำอะไรทำอะไร
โอ้ ดูดิดูดิ
โอ
ทำอะไรกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
้ ยเฮียมาเลย
กินไป
ยุบนะจ๊ะยุบยุบนะจ๊ะยุบยุบนะ
แหมไอ้สัตว์กูว่าแล้วมันเตรียมรอเต็มเลยไอ้เหี้ย
ไม่หลอกนะจ๊ะ รู้ไหม-29เนี่ย เออ